สวัสดีค่ะเด็กๆ ขอต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมแนะแนว เรื่องส่วนต่างๆของร่างกาย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ครูผู้สอน นางรสสุคนธ์ พิจอมบุตร โรงเรียนวัดบางบอน พิมพ์จันแต้อุปถัมภ์ สำนักงานเขตบางบอน กรุงเทพมหานคร เด็กๆ คะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ ก่อนที่จะไปเรียนกันนั้น คุณครูมีเพลงมาให้เด็กๆฟังก่อนนะคะ เด็กๆฟังเนื้อหาของเพลงนี้ แล้วบอกครูหน่อยว่า เนื้อหาของเพลงเนี้ยเขาพูดถึงเรื่องอะไรนะคะ
ฉันมีตาฉันจึงมองเห็น และมีคิ้วอยู่เหนือตา ฉันมีหูฉันจึงได้ยิน และมีจมูกเอาไว้ดม ฉันมีปากเอาไว้พูดคุย และมีแขนเรามากอดกัน ฉันมีขาไปเดินเล่นกัน นี่ลำตัวกับหัวเรา
เห็นไหมล่ะคะเด็กๆ จากเพลงที่คุณครูเปิดให้เด็กๆฟังเมื่อกี้ เขาพูดถึงเรื่องอะไรเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ เรื่องอวัยวะนั่นเอง ต่อไปนะคะให้เด็กๆดูภาพของเด็กผู้ชายในรูปนี้นะคะ ว่าเขามีอวัยวะอะไรบ้าง เริ่มกันเลยนะคะ ตา จมูก ปาก ขา เข่า ผม หู มือ แขน และเท้าค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนหน้าที่ต่างๆของอวัยวะกันนะคะ ว่าอวัยวะต่างๆเนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้าง เริ่มกันเลยค่ะ ตานะคะ ตามีสองข้าง ในลูกตามีตาขาวและตาดำ ที่ขอบตาบนและขอบตาล่าง จะมีขนตาเป็นเส้นเล็กๆ ขึ้นเรียงอยู่ ตามีหน้าที่มองเห็นสิ่งต่างๆค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ จมูกค่ะ จมูกมีรูปร่างคล้ายผลชมพู่ ตั้งอยู่กลางใบหน้า จมูกทำหน้าที่หายใจและดมกลิ่นต่างๆ ปากค่ะ ปากเป็นเนื้อแดงอมชมพูประกบกัน ใช้รับประทานอาหารและพูดคุย ขา เป็นส่วนที่ยื่นออกมาจากลำตัว มีอย่างละสองข้าง ทำให้ร่างกายของเราเคลื่อนไหวได้สะดวกนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เข่า เข่าทำหน้าที่รับน้ำหนักตัวของเราเกือบตลอดเวลาเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะเดิน ยืน นั่ง หรือทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันค่ะ ต่อไปค่ะ ผมขึ้นปกคลุมศีรษะ เส้นผมช่วยป้องกันศีรษะไม่ให้กระทบกระเทือน ช่วยป้องกันความร้อนและความเย็นให้กับหนังศีรษะ และช่วยให้เกิดความสวยงามแก่ร่างกายของเราค่ะ ต่อไปหูนะคะ หูมีสองข้าง อยู่ข้างศีรษะด้านซ้ายหนึ่งข้าง ด้านขวาหนึ่งข้าง หูมีหน้าที่ฟังเสียงต่างๆค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ มือและนิ้วมือ เป็นส่วนที่ยื่นออกมาจากปลายแขน มีสองข้าง แต่ละข้างมี5นิ้ว มือมีไว้ทำงานต่างๆ เช่น หยิบจับสิ่งของ ถือของ หรือใช้แสดงท่าทางต่างๆค่ะ แขนค่ะ แขนเป็นส่วนที่ยื่นออกมาจากลำตัว มีอย่างละสองข้าง ทำให้ร่างกายของเราเคลื่อนไหวได้สะดวก และช่วยในการทำท่าทางต่างๆค่ะ สุดท้ายนะคะ เท้าและนิ้วเท้า เป็นส่วนที่อยู่ล่างสุดของร่างกาย มีสองข้าง มีนิ้วเท้าข้างละ5นิ้ว เท้าช่วยให้ร่างกายของเราเคลื่อนไหวได้สะดวก และสามารถเคลื่อนไหวไปยังที่ต่างๆ และทำให้ร่างกายของเรายืนได้ค่ะ เห็นไหมคะว่าอวัยวะเหล่านี้มีประโยชน์ในการดำรงชีวิตของคนเรา โดยทำหน้าที่แตกต่างกัน แต่ประสานสัมพันธ์กัน ถ้าอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งมีอาการบาดเจ็บ หรือขาดไป เราจะไม่สามารถดำเนินชีวิตได้ตามปกติ ดังนั้นเราจึงต้องดูแลรักษาอวัยวะทุกส่วนของร่างกายให้ดี เพื่ออวัยวะของเราจะได้อยู่กับเราไปนานๆค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้ครูกิ๊กขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ